จิตวิทยาตัดมือที่ 3 แบบไม่ต้องออกแรง สิ่งที่มือที่ 3 กลัวแล้วคุณไม่รู้ เขากลัวว่าแฟนเราเนี่ยหลอกเขาครับ เขากลัวว่าแฟนเราเนี่ยไม่จริงจังครับ เขากลัวว่าแฟนเราเนี่ยยังคงรักเราอยู่ครับ เขากลัวว่าแฟนเราเนี่ยหาผลประโยชน์ครับจากเขาครับ มือที่ 3 เองก็ไม่เคยสบายใจนะที่แฟนของคุณเนี่ยยังติดต่อกับคุณ สิ่งที่จะทำให้มือที่ 3 เจ็บปวดใจมากที่สุด คือการโชว์กิจกรรมครับ ที่มีเราบวกแฟน บวกลูก บวกความ happy ครับ มือที่ 3 จะเกลียดที่สุด คือการที่คุณกับแฟนของคุณยังคงทำกิจกรรมร่วมกัน มือที่ 3 จะยิ่งเกิดความคิดตีวนครับ คิดว่าแฟนของคุณไปหลอกเขารู้สึกว่าแฟนของคุณไม่จริงจัง รู้สึกว่าเขาคงรักกันดี เขาคงมาหาผลประโยชน์จากเรา มันจะยิ่งคิดมาก มันจะเกิดความคิดลบๆ มันจะเกิดความคิดตีวน มันจะเกิดความรู้สึกว่าแฟนของคุณมาหลอกมัน มันจะเกิดความรู้สึกว่ามันอยากที่จะถามให้รู้เรื่อง เช่น บ้านที่กำลังสร้างด้วยกัน คือมือที่3เนี่ยมันอยากจะมาดูคุณจะตายครับไม่ต่างจากการที่เราอยากไปดูมัน แต่เมื่อมาดูเนี่ยคุณต้องฝากความเจ็บปวดไปครับ คุณต้องขยี้แผลกลับไปครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าที่ของคุณหลังจากนี้นะ คุณมีหน้าที่เร่งความเจ็บปวดมือที่3กับรีความเจ็บปวดมือที่3คุณเป็นผู้ควบคุมครับ ไม่ใช่เป็นเหยื่อ ถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรัก ราคาเต็มของคอร์สนี้เนี่ย 8,900 บาทครับ โปรพิเศษเฉพาะคลิปนี้อยู่ที่ 990 บาทครับ ใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งแอดมินได้ที่ LINE แอดได้เลยครับ